ครับ
ครับ
เข้ามาสู่เบรกที่2นะครับ คุณวรพันธ์ครับ รายการของเราเนี่ยครับเป็นรายการเพื่อชาวบ้านนะ
ครับ
นอกจากชาวบ้านจะร้องเรียนเข้ามาแล้วนะ ทุกข์ของชาวบ้านแล้วจากนี้ไปก็จะเป็นทุกข์ของพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย
พระสงฆ์เจ้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้มีชุมมากนะฮะคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุงัดกุฏิพระไปเอาทรัพย์สินที่มีค่าไป
ครับ ครับ
นะฮะที่ขอนแก่นก็มีอีกหนึ่งคดีครับอย่างภาพวงจรปิดที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือภาพคนร้ายเข้าไปงัดกุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าศรีหราชในหมู่ 11 ตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะก็นี่ฮะคนร้ายเสื้อเขียวด้วยบอกว่าเห็นว่าทางพระครูใบดิกาทองคำนะฮะอัสโรอายุ78 ปีซึ่งเป็นรักษาการรองเจ้าอาวาสวัดป่าศรีหราชก็บอกว่าโอ้โห วัดนี้นะอยู่วัดมา5 ปีนะฮะโดนคนร้ายงัดเข้าไปในกุฏิถึง30 กว่าครั้งของหายเพียบครับไม่ว่าจะเป็นเงินระฆังของตู้บริจาค
ครับ
เห็นว่าแจ้งความก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้เลย
ครับท่านพระครูนะครับซึ่งเป็นรักษาการเจ้า รองเจ้าอาวาสวัดป่าศรีหราชนะครับยังบอกว่าอาตมาเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากที่ ถูกคนร้ายนะครับขึ้นงัดกุฏิแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดคุณวรพันธ์
ครับ
เมื่อวันที่4 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองหยกๆนี่เองนะครับ ในช่วงที่ออกไปบิณฑบาตคนร้ายก็แอบเข้าไปงัดอีกโอ้โหเรียกได้ว่านะครับอยู่มา5 ปีโดนมาแล้ว30 ครั้งนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราไปคุยกับใครครับคุณวรพันธ์
ก็เดี๋ยวไปปล่อยเสียงทางพระครูใบดิกาทองคำหน่อยฮะว่าตกลงเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างไปฟังเลยครับ
ครับ อ่ะครับ
จุดนี้ก็ได้
อ๋อ
จุดแรกจุด เอาอีกแล้วมึงคือกล้าว่าสำหรับ ว่ามึงรู้จักสิว่าเนาะ
บ่ย่านบาปเลยบ่ครับ
มึงคือคักแต่ว่าเนาะ เอ้ยบักคาได้อีกว่ามึงคักบ้าง
ไปขึ้นเฟซ
ไม่เจอออกเป็นข่าวนอกลู่ด้วยไง
เดี๋ยวรอสักหน่อยก็ได้นี่มีแต่ผู้สังฆทานถ้าต้องการเข้าไปเอาได้เลยอย่างงัด กุญแจห้อยอยู่คอกหมามีแต่ผ้าไตร ไม่มีเงินหรอกอย่าไปงัดเลยประตูมันพังไปหลายรอบแล้ว อยากให้จับให้ได้ถ้าจับไม่ได้ครั้งนี้ก็ หลวงตาก็ไม่อยากจะเชื่อฝีมือตำรวจ
เนี่ยก็กล้องวงจรปิดนะที่เห็นภาพท่านผู้ชมครับคือติดตั้งเมื่อต้นปีที่แล้ว
ครับ
ก็เหมือนที่พี่เอกบอกไปล่าสุด4 พฤษภาคมเนี่ยฮะไอ้เสื้อเขียว
ครับ
นะฮะก่อเหตุใช้เวลา6 นาที
ครับ ครับผม
นะครับก่อเหตุงัดประตูแล้วก็ถีบประตูจนพังทั้ง2บานเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องให้ช่างเนี่ยมาทำเหล็กดัดแล้วก็ซ่อมแซมประตูใหม่อีกด้วย
ครับทีนี้ทางด้านรองเจ้าอาวาสนะครับก็ยัง
โอ้โห
เล่าต่อไปนะครับว่า บอกว่างี้ครับ ที่เจ็บที่น่าแค้นและน่าเจ็บใจก็คือว่าอย่างที่ท่านบอกไว้ก็คือว่าภายในวัดเนี่ยครับภายในกุฏิของท่านเนี่ยไม่มีอะไรหรอกมีแต่จีวรมีแต่อะไรพวกนี้แต่ขออย่างเดียวอย่าถีบประตูเขาได้ไหมเพราะว่าถีบประตูเข้าไปต้องเสียเงินค่าซ่อมประตูอีก
นะฮะ เห็นว่าตู้บริจาคเนี่ยก็หายไปไม่น้อยกว่า3
นะ ครับ
ครั้งแล้วฮะเห็นว่าตู้เหล็กเนี่ย
ครับ
5,000 บาทนะฮะมูลค่าถูกยกไปเลยโอ้โห
ครับ นะฮะอ้าวเรื่องนี้นะครับเราก็มีคำตอบครับ
ครับ
จากท่านร้อยตำรวจเอกเดชขจรนะครับบำรุงนาซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.เมืองที่จังหวัดขอนแก่นครับนะฮะสวัสดีครับ
นะฮะเห็นว่าตอนนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับท่านครับ
ครับผม
ในเรื่องของ วัดป่าศรีหราชนะครับที่มีการขโมยเข้าไปบุกงัดเนี่ยเราสืบสวนถึงไหนแล้วครับท่านครับ
อ๋อมันไม่ค่อยได้ยินแหละครับมันเ
ครับ
ผู้กองครับ
สียงซ่าๆยังไงไม่รู้
ผู้กองครับ ตอนนี้เป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับที่คนร้ายเข้าไปงัดวัดป่าศรีหราชตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อ๋อตอนนี้กำลังให้ชุดสืบออกตามหาตัวบุคคลที่ในกล้องอะครับ
ครับ
ถ่ายลงพื้นที่แล้วก็ออกขอหมายจับอะครับ
ครับผู้กอง
อยู่ระหว่างขอหมายจับ
ครับพฤติกรรมคนร้ายเนี่ยเป็นยังไงครับเป็นคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ครับจากการสอบสวนดูแล้วครับ
จากการสืบสวนยังไม่ทราบครับตอนนี้
ครับ
ครับผม
ที่วัดป่าแห่งนี้ครับผู้กองครับโดนขโมยขโจรเข้าไปงัดสักกี่ครั้งแล้วครับ
งัดกุฏิที่ผมรับแจ้งอะนะประมาณ 5-6 ครั้งอะครับ
อ๋อครับแสดงว่าแถวนั้นเนี่ยขโมยค่อนข้างชุกชุมครับผู้กอง
มันเป็นที่เปลี่ยวครับตรงวัดตรงนั้นเป็นป่า
ครับ
ก็เลยอาจเป็นจุดล่อแหลมที่คนร้ายสามารถเข้าไปก่อเหตุลักษณะนี้ได้หรือว่าไงฮะ
ใช่ครับมันไม่มีคนอยู่เวลาพระมาออกบิณฑบาตเนี่ยคนร้ายอาศัยช่วงเวลาคนไม่อยู่ครับ
ครับ ครับ ครับแล้วจากนี้ไปครับผู้กองครับเราจะมีการจัดหน่วยลาดตระเวนตรวจตราวัดนี้ยังไงบ้างครับผู้กองครับ
ครับตอนนี้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
ครับแล้วส่วนของคนร้ายล่ะครับนอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเรามีหลักฐานอะไรอื่นๆอีกไหมครับ
ก็ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีจากกล้องวงจรปิดนะครับให้สืบสวนลงพื้นที่อยู่ครับ
โอเคครับ
ครับก็เป็นตำรวจชุดสืบนะครับก็กำลังติดตามอยู่นะครับผู้กอง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับผู้กองครับ
ครับผมครับ
นะฮะร้อยตำรวจเอกเดชขจรบำรุงนานะฮะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นก็ตอนนี้ได้มีแค่หลักฐานชิ้นเดียวคือภาพวงจรปิด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ตอนนี้ให้ชุดสืบของสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ ผมว่าก็เรื่องนี้นะครับก็ฝากไปยังผู้การเลยแล้วกัน
ครับ
ผู้การจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ลงมาดูหน่อยนะครับ
ฮะ
วัดป่าศรีหราชนะครับ
วัดป่าศรีหราช
ถูกคนร้ายบุกงัดนะครับแล้วก็ขโมยโจรกรรมทรัพย์สินไปแล้วครับไม่มากไม่มายครับ30 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ก็ ขอร้องท่านผู้การแล้วครับลงมาช่วยตรวจสอบเรื่องสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อจะจับคนร้ายได้
นั่นเนี่ยใจกล้ามาก ผมอยากรู้เนี่ยว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุที่ผ่านมาหรือเปล่าดูดิฮะ
นะฮะ นะ ครับ
ไม่รู้เลยว่ามีกล้องวงจรปิดเอา
ไม่หรือว่าอาจจะเป็นขโมยขโจรแบบเล็กๆน้อยๆมั้งท่านผู้การก็เลยไม่ค่อยสนใจหรือเปล่า
หน้า ครับหน้าโผล่ขนาดนี้ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วฮะ
นะฮะ ครับนะ
นะครับ
30 ครั้งอ่ะคุณวรพันธ์
30 ครั้งแล้วใบหน้าเห็นชัดขนาดนี้โอ้โห
ครับ ระยะเวลา5
ใจเย็นมาก
ปี
ครับ
นะฮะคนร้ายเนี่ยเรียกได้ว่าสับเปลี่ยนกันมานะครับขโมยขโจรไปแล้ว30 ครั้ง
30 ครั้ง
เรียกได้ว่าพอครั้งที่ 29 นะครับท่านรองเจ้าอาวาสครับบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อาตมาติดกล้องวงจรปิดซะดีกว่า
<laughs>
ท่านก็ไปนำเงินส่วนตัวนะ
ครับ
ของวัดด้วยนะครับรวบรวมมาได้สักไม่เยอะหรอกหมื่นสองหมื่นก็ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดได้มา4 ตัว
4 ตัว
ท่านติดเลยรอบกุฏิเลย พอติดรอบกุฏิปุ๊บ
โดนอีก
โดนอีกแต่ว่าไม่ใช่กุฏิของท่านนะไปโดนข้างๆทางวิหารทางโบสถ์โดนงัดเอาผ้าเอาอีก
ครับ โอ้โห โดนใจบาปจริงๆท่านผู้ชมครับนะฮะอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับไปเรื่องอะไรดีครับพี่เอก
นะฮะ ครับนะ ครับเรา
อิเล็กอะไรนะตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันสมัยกำไร
อ๋อกำไร
อิเล็กทรอนิกส์โอ้โหเดี๋ยวนี้ทางกรมราชทัณฑ์ประเทศไทยนะฮะได้มีการกำไลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาคล้อง
ครับ ครับ คือไอ้
ใช้แทนการคุมขังแบบสมัยก่อน
ครับไอ้เรื่องนี้นะคุณวรพันธ์
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้มานานแล้วนะครับเขาจะใช้กับนักโทษชั้นดี
นักโทษชั้นดี
หรือผู้ต้องขังชั้นดีอ่ะ
ครับ
อย่างเช่นว่าสมัยก่อนจำได้ไหมคุณลาเคสศักเสนา
หลักเกณฑ์ศักดิ์เสนา
ที่ไปโดนที่แคนาดา
ครับ
โดนกฎหมายที่เมืองไทยแล้วหนีไปหลบที่แคนาดาแคนาดานี่ติดกำไลข้อเท้า
อ่าฮะ ครับ
คือว่าไปไหนรู้ตัวหมดรู้ว่าอยู่ตรงไหนพิกัดตรงไหนนะครับแต่นี่ประเทศไทยไงผมยังคิดว่า
นะฮะ
ถ้าเกิดนำมาใช้ก็น่าจะดีเหมือนกัน
ก็วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะทางอธิบดีกรมควบคุมประพฤตินะฮะจะนำกำไลอิเล็กทรอนิกส์คุมเด็กแว้นจำนวน200 คนครับโดยจะมีการประเมินผลถึง3 เดือน แล้วก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
สิงหานี้ใช้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปสอบถามกับทางท่านลื่นวดีสุวรรณมงคลครับอธิบดีกรมควบคุมความประพฤติครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณจิรเดชและคุณวรพัฒน์
ครับผม
ครับ
ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านครับในเรื่องของกำไลครับข้อมือครับที่วัยรุ่นหรือเด็กแว้นอยากจะได้นักอยากจะได้หนาเป็นไงบ้างครับ
ขออนุญาตอย่างนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะคดีก็ได้ให้เวลากับทางกรมด้วยคือเราได้เรียนเชิญน้องๆผู้สื่อข่าวนะคะมารับฟังผลการประชุมเมื่อวานนี้นะคะตอนช่วงบ่ายๆ
ครับ
ครับ
ของคณะกรรมการจัดทำหรือการเตรียมการของร่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตย้อนไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่แล้วนะคะซึ่งทางกรมเองได้ขานแนวคิดนี้โดยหลังจากการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ผ่านมา4 เดือนเนี่ยจะมีคำถามว่าเราเงียบไปเราทำอะไรถือว่าอย่างไรนะคะต้อง
ครับครับ
ครับ
ขออนุญาตว่า4 เดือนที่หายไปไม่ได้หายไปหรอกนะคะคือเป็นการทำงานที่ทางคณะกรรมการมอบให้อนุกรรมการ2 คณะไปศึกษาในรายละเอียดคณะหนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานเพราะว่าก็ต้องทำงานหลายๆส่วนงานโดยเฉพาะกรมพินิจและคุ้มครองเด็กเยาวชนนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งต้องขออนุญาตเรียนว่าโครงการนำร่องครั้งนี้จะเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างกรมคุมประพฤติและกรมพินิจและการคุ้มครองเด็กเยาวชนของกระทรวงยุติธรรมทั้งคู่นะคะเป็นบูรณาการกันขณะเดียวกันนะคะก็จะกำหนดออกเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆอันนี้คือคณะกรรมการอนุกรรมการชุดแรกนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่ก็รับฟังผลการศึกษาวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วมีข้อสังเกตบางประการบ้างนะคะคณะที่2ค่ะเป็นอนุกรรมการด้านเทคโนโลยีนะคะซึ่งได้รับความอนุเคราะห์อย่าง
ครับ
ดีมากจากทางกระทรวง ICT กระทรวง เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะที่ได้มอบให้ท่านผู้อำนวยการทางสำนักรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะมาช่วยเป็นประธานอนุกรรมการให้เรามาดูถึงระบบที่จะต้องเหมาะสมกับตัวเนื้องานต้องกลับเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะขออนุญาตย้ำเลยนะคะโครงการนำร่องเนี่ยเป็นการดำเนินการตามภายใต้กฎหมายที่มีอยู่แล้วนะคะในกรณี
ครับ ครับ
ครับ
ที่หากศาลท่านสั่งเงื่อนไขในการคุมประพฤตินะคะสำคัญสุดปัจจัยอย่างนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวอิเล็กทรอนิกส์คือตัวเครื่องมืออย่างเดียวปัจจัยเนี่ยอยู่ข้าง